มาเบิ่งค่ะ เริ่มต้นที่ ชิ้นแรกนะคะ
Яваад ирэндөө та чи өөр өөр хийж авах одоо тий.
อืม
Чи чи ингэж аваад газар суугаад хантаа унтчих чадахгүй.
แซ่บค่ะ กินทิ้ง ชิ้นที่สอง เส้นมอนใส่ร่วมนะคะ
Араас аав.
อืม เพิ่มวาซาบิ ถึงจะมาคนเดียวก็อร่อยนะคะ
За, цаашаа цаашаа.
ให้ดูอีกชิ้นค่ะ
Аав чи дараа нь би биш. Тэгчнэш. Би аав. Кис кис.
อีกหนึ่งชิ้นนะจ๊ะ กินเพื่อพี่น้องนะคะ อย่างแซ่บอย่างอร่อยเลยนะคะ อืม มาช่วงเวลาจำศีลกันนะโอเคเลยพี่น้องเลย ไม่รบกวนใครกินคนเดียว อืม ได้รักจากใจจ้า